วันนี้ก็เบาๆค่ะ เบาๆ ไม่แรงมาก <laughs> วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วอะมันจะปลายเดือนสี่แล้วเนาะ มันก็ จะสิ้นเดือนแล้ว บางสตรอเบอรี่บางเจ้าเขาก็ปิดปิดร้านไปแล้ว เออเขารื้อรื้อเฮารื้อสวนแล้ว บางเจ้าก็เอ่อปิดวันนี้ ไม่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 เก็บสตรอเบอรี่แล้ว เพราะต้องไปทำนาอะไรเงี้ย ก็มีนะคะ เพราะว่า คนที่เขาทำทำทำทั้งสตรอเบอรี่แล้วทำนา พอเข้าหน้านาเขาต้องตัดสตรอเบอรี่ทิ้งเขาทำไม่ไหว อืมอย่างของเรานี่ก็ไปอีกสักเดือนหนึ่งนะคะ ยังยังไปได้เรื่อยๆมาเรียงๆนะคะ <laughs> เพราะว่าไม่มีอะไรจะทำค่ะ เราก็ต้องทำสตรอเบอรี่แหละ เก็บให้มันดูแลให้มันเก็บได้ขายได้ยาวนานที่สุด เท่าที่มันจะยาวได้นะคะ ก็ วันนี้ก็ เป็นความโชคดีนะคะ เรามีออเดอร์สตรอเบอรี่ที่เขาจะไปทำแช่แข็งจาก เอ่อ มิโนริโนซาโตะเขาก็สั่งเรามาก็เป็นความโชคดี เพราะว่า เจ้าอื่น บางเจ้าเขาก็เลิกทำไปแล้วเงี้ยก็ยังมีเราเนี่ยเราก็เลยเป็นความโชคดีของเราด้วย ว่าเออเราก็ได้ส่งตรงนั้นด้วยมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งคือเราแพ็คไปขายต่างหากแพ็คไปขายตอนเช้าต่างหาก แล้วก็ส่งให้มิมิจิโนอิกิเนี่ยให้เขาเอาไปไปแปรรูป ก็เป็นความโชคดีนะคะนี่แหละเราทำอะไรเราต้องทำให้มัน ทำให้มันจริงจังทำให้มันยืดทำให้มันยาวทำให้มันแบบ คือทำให้มันเต็มที่อ่ะ ร้านนี้ก็เปิดแต่เช้า เมื่อเมื่อเช้านี่เปิดร้านเจ็ดโมงกว่า ลูกค้าก็มาซื้อจริงๆนะ คือเราเปิดไปโดยที่เราไม่รู้หรอกว่าจะมีใครมาซื้อไหมอะไรเงี้ย มันเช้ามากเลยอ่ะ ก็มีคนมาซื้อนะ เข้ามาซื้อแพ็คหนึ่งมาซื้อแพ็คพันเยน เข้ามาซื้อสองพันห้าร้อยเยนพันหกร้อยเยน เข้ามาซื้ออะไรดีหมดทั้งนั้นอ่ะ เราตื่นเช้ามาเราได้ขายเราได้เงิน อืม ระหว่างนั้นเราก็แพ็คสตรอเบอรี่เพื่อที่จะไปส่งมิจิโนอิคิด้วย คือเอาทุกช่องทางนะคะไหนๆเราก็ไหนๆเราก็ต้องอยู่ร้านอยู่แล้วอะไรเงี้ย เออ ก็ส่วนมากฤดูกาลนี้ก็เดือนสี่เนาะเขาซื้อไปกินไป ไม่เอาปริมาณเยอะเนี่ยเขาก็จะซื้อแพ็คพันเยนไป มันก็ ก็พอดีกินหมดอะไรเงี้ย เอาไปเป็นของฝากก็ได้ หรือไปกินในครอบครัวก็ได้อะไรเงี้ยนะ ก็ นี่แหละ เราเอาทุกช่องทางที่มันจะเป็นไปได้ แต่ก่อนนะเปิดร้านนู่นเก้าโมงโอ้ย บางทีก็เก้าโมงกว่านู่นน่ะบางทีลูกค้าก็โทรตามอะไรเงี้ย เออ เปลี่ยนใหม่ ฉันเปิดรอเลยเงี้ย จริงๆ เปิดร้านเวลาทางการเราคือแปดโมงเช้านะ แต่ฉันเปิดรอเลยอะไรเงี้ย ไหนๆก็ต้องเปิดอยู่แล้วเปิดรอเลยอะไรเงี้ย นะ ก็ จะมาเล่าอะไรให้ฟังวันนี้ มีเรื่องเล่าเยอะจังเลย เมื่อวาน ก็มีลูกค้าเขา เขามีมีลูกที่พิการนะ มีลูกที่พิการ เขาไม่ได้มาซื้อสตรอเบอรี่นานมากเลยอะนานเป็นแบบโอ้โหเกี้ยวฤดูกาลนี้จะไม่มาแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกว่า เขากระดูกกระดูกตัวนี้มันหัก เขาต้องไปรักษาตัวเอง แล้วก็พอรักษาดีขึ้นแล้วมันก็ มันก็ยังมีผลกระทบอะไรหลายๆอย่างของเขานะ เพราะเขาอายุเยอะแล้วประมาณหกสิบแล้วอะ คราวนี้ก็เขาบอกว่าวันเนี้ยจะต้องมาซื้อสตรอเบอรี่ให้ได้ เพราะว่าเป็นวันเกิดลูกลูกชาย คือต้องมาน่ะ คือวันเกิดต้องให้ลูกได้กินสตรอเบอรี่ เพราะเขาชอบไง ก็คือเขาชอบพันธุ์คาวริโน เมื่อวานนี้เราก็โอ้ยเมื่อไหร่เขาจะมาหน้าอะไรเงี้ย คาวริโนนี่กำลังอร่อยอยู่เลยอย่างเงี้ย เจอเจอลูกเล็กๆเนี่ยเราจะคิดถึงเขา เพราะว่าลูกชายเขาชอบกินคาวริโนลูกเล็กๆ คราวนี้ก็ เมื่อวานเข้ามาเราก็ดีใจนะคะ เขาวันนี้ไม่มาไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นวันเกิดลูก นะเห็นไหมคนเป็นแม่ ขนาดลูกลูกตัวเองไม่สบายยังต้องมาเลย มาซื้อให้ลูกนะ เขาก็มาซื้อไปแพ็คพันเยนสองแพ็ค ก็ ก่อนเราก็เลยถามว่า เออ ลูกชายเนี่ยวันเกิดเนี่ยครบครบรอบกี่ปีคะอะไรเงี้ย เขาก็ว่าสามสิบห้าปี สามสิบห้าปีนะคะ อายุแม่ก็ต้องนู่นแหละหกสิบ ประมาณนั้นอะ บวกลบหกสิบนะ ก็ คราวนี้ก็ เขาก็บอกว่า คือลูกเขาพิการนะคะ เป็น เป็น คือไม่ใช่ดาว ไม่ใช่ดาวซินโดรมนะ คือมันมีความพิการอยู่ในนั้นอะคือไม่ปกติอะ ต้องเอาไปฝากเลี้ยง เอาไปอะไรเงี้ย ถ้างั้นแม่ก็ไม่ได้ทำงานนะ ตอนเย็นก็ไปรับ หรือไม่ก็มีรถ รถบัสรับส่ง มันมีหลายที่นะ สำหรับ ที่ที่จะฝากให้ฝากเลี้ยง เด็กที่พิการนะ แต่บางทีมันก็ไกล บางทีก็ต้องมาส่งถึงกลางทาง มาส่งถึงโทโกเนะ แล้วโทโกเนะเขาก็จะมีรถบัสมารับ ไปที่ศูนย์ยาจิมาตะอะไรเงี้ย ต่างอำเภอต่าง มีหลาย มีสามที่นะที่เขาเขาจะไป อันนี้ก็ เขาบอกว่า เออมันก็ผ่าน มันก็สามสิบห้าปีแล้วเนาะ แกก็เหนื่อยนะ แกก็เหนื่อย แกก็บอกว่านั่งคุยกับคนที่เป็นคนที่เป็นแม่แม่ที่มีลูกพิการเหมือนกันนะ เขาบอกว่า เราเลี้ยงลูกมาสามสิบห้าปีมันไม่มีที่จบสิ้นเนาะ อะไรประมาณเนี้ย คือ คือถ้าเป็นเด็กทั่วไปก็สามสิบห้าปีก็คือทำงานทำการมีครอบครัวเป็นของตัวเองแต่งงานมีลูกมีเต้าหรืออะไรเงี้ย มันก็คือเติบโตไปตามขั้นตอนของชีวิตของคนนะ แต่ว่าด้วยความที่ลูกเขาไม่ปกติเนี่ย เขาก็ต้องดูแล ต้อง ต้อง หรือไม่อย่างวันอาทิตย์อย่างเงี้ย มันไม่มีที่ไหนเขารับดูอย่างเงี้ย เราก็ต้องดูแลเอง ดูแลเอง แล้วก็ไม่ได้ไปทำงานอะไรเงี้ย คือคิดดูเรามีลูกที่ปกติเราก็ยังเหนื่อยเนาะ แล้วคนที่เขามีลูกที่ไม่ปกติเขาจะเหนื่อยขนาดไหน นะ ก็ เนี่ยค่ะ คือการที่เราทำงานทำการเนี่ย เราเสียภาษีไปเนี่ย ก็เอาเงินส่วนเนี้ยไปดูแลคนที่เขาลำบากกว่าเรานะ คนอย่างเงี้ย สมมติว่าถ้าพ่อแม่ไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ย เด็กคนเนี้ยเขาก็ต้องไปอยู่ในศูนย์ที่ ที่ดูแลของของรัฐบาลอะไรเงี้ย อันนี้มันใช้เงินนะ อืม เราทำงานเราเสียภาษีให้ส่วนรวมเนี่ย เงินมันก็จะเอาไปดูแลสังคมตรงนี้แหละ นะ ก็คิดดูว่าคนที่เขามีลูกไม่ปกติเขาจะเหนื่อยขนาดไหนนะ คนที่ตั้งท้องมีลูกเขาก็ตั้งใจดีกันทั้งนั้นแหละ เขาก็คิดว่าลูกเขาจะเกิดมาครบสามสิบสองแหละ แต่พอเกิดมาแล้วมันไม่ปกติก็ต้องแก้ปัญหากันไปตามสถานการณ์นะ เราเองเรา เราเป็นคนปกติเนี่ย เราเกิดมาปกติเนี่ย หรือว่าเรามีลูกเป็นคนปกติ เราต้องดีใจนะ เราต้องภูมิใจนะว่าเรา เราเกิดมาปกติ เราสบายกว่าคนทั้งเยอะแยะเลยที่เขาพิการ เนาะ เนี่ยเขา เขาก็ตัวผอมๆเนาะ แกก็แก่ๆแล้วแก ก็มาซื้อสตรอเบอรี่ แกบอกแกไม่สบายอะไรเงี้ย เราก็เห็นใจเนาะ ไหนจะตัวเองไม่สบาย คน คนที่มีลูกไม่ปกติเงี้ยนะ ไหนจะตัวเองไม่สบาย ต้องดูแลตัวเอง แล้วก็ต้องไปดูแลลูกอีกอะไรเงี้ย เหนื่อยนะ วันก่อนก็ มีลูกค้าที่แกมาซื้อสตรอเบอรี่ คือคนเนี้ยลูกเขาเกิดมาปกติแหละ เกิดมาปกติเป็นเด็กทั่วไป แต่พอตอนอายุประมาณสิบห้าสิบหกวัยรุ่นอ่ะ สมัยก่อนอ่ะ ก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วมันก็ชนเสาไฟฟ้า แต่ก็ไม่ตายไง ถ้าตายก็ไม่ต้องมาเลี้ยงดูกันอย่างนี้ แต่เขาก็ไม่ตายไง ก็ ก็เป็นคนพิการแบบ เดินไม่ค่อยได้ ถ้าวันไหนแข็งแรงหน่อยก็จะเดินได้ คือก็ต้องใส่ผ้าอ้อมอะไรเงี้ย เขาคิดดูคนเป็นแม่ดูแลลูกแบบไม่ได้ไปไหนอ่ะ อืม อายุก็ประมาณ สามสิบกว่าแล้วมั้ง อืม ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ อายุสิบ สิบหก สิบเจ็ดอ่ะ เออ ก็แม่ก็ดูแลอย่างนั้นมาน่ะ อืม ก็ แม่เขาก็ดูแลลูกของเขามาอย่างนั้นนะคะ เวลามาซื้อสตรอเบอรี่เนี่ย วันไหนอากาศดีอย่างเงี้ย ลูกเขาเดินได้เขาก็จะพาเดินมา เดินมาก็มานั่งรอ แล้วก็เขาก็พยายามจะพูดนะ พูดว่า สตรอเบอรี่อร่อย ชอบ อะไรเงี้ย เขาก็จะแบบพูดเป็นภาษาแบบ คือมันค่อย ไม่ค่อยจะเป็นคำหรอก มันฟังไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่มันก็พอจะจับใจความได้ว่า อร่อย อะไรเงี้ย อิจิโกะ อะไร เขาพยายามจะพูดไง แต่เขาก็พิการทางสมอง แล้วก็มันได้รับความกระทบกระเทือนนะ แล้วก็เดินไม่ค่อยได้ ก็ใส่ผ้าอ้อมอะไรเงี้ย อืม เห็นคนเป็นแม่แล้วก็แบบ เขาต้องเหนื่อยมากเลยเนาะ ต้องดูแลลูกอย่างเงี้ย ก็เราเห็น เราเห็นชีวิตคนอื่นเขาที่ลำบากกว่า กว่าเราอ่ะ เราก็จะได้แบบ เออ ว่าเราเนี่ยยังสบายนะ ถึงเราอยู่อย่างเงี้ย เรา เราสบายแล้วเราดีแล้ว เพราะมันยังมีคนที่ลำบากกว่าเราเยอะแยะมากเลย เนาะ ก็ ดูชีวิตคนอื่นก็เอามาเป็นบทเรียนให้เรา เราบาง บางครั้งเราไม่ต้องไปประสบการณ์เอง ไม่ต้องไปอะไรเองนะ เราก็ดูชีวิตเขา แล้วก็เอามาเป็นบทเรียน มาเป็น เป็นกำลังใจ เป็นอะไรให้เราที่จะทำงานที่จะสู้กันต่อไป เมื่อกี้ลูกค้ามาซื้อของแม่อีฉันก็ <laughs> ก็นั่งรอ นั่งรอลูกค้ามานะคะ ก็ ห้าโมงห้าโมงกว่าๆเนี่ย ลูกค้าที่เขาเลิกงานเขาก็จะมาซื้อไงหกโมงอะไรเงี้ย ถ้าหกโมง กว่าไปแล้วก็ไม่ค่อยมาแล้วล่ะ ช่วงห้าโมงถึงหกโมงเนี่ยเขาจะมากันนะ พูดถึงเรื่องแยมสตรอเบอรี่เนาะ คือ คือแยมสตรอเบอรี่เนี่ย เวลามันมีมันก็มีนะ เวลามันไม่มีก็ ก็ไม่ ก็ไม่มีไง ตอนมันมีไม่มาซื้อนะ ตอนไม่มีมากันจัง <laughs> นะ คือเมื่อเช้าเนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยนะ ขายของลูกค้าไม่มา โอ้ย นั่งเหงา ง่วงเหงาหาวนอน โอ้ย ฉันง่วง คือมันต้องได้เซิงได้ฟ้อนก่อนนะคะ เออ คนอีสานบ้านเฮาเนาะ อีฉันก็จะมีเพลงขายของของอีฉันนะคะ คือมันจะมีเพลง เพลงที่เต้นในคลิปเดียวอะคลิปเดียวน่ะ ที่มันเต้นที่อีฉันฟ้อนนั่นแหละ เออ ที่มันเป็นเพลง เป็นเพลงเซิง เป็นเพลง เป็นเสียงพิณแคนแดนอีสานน่ะ เออ ถ้าเวลาขายของไม่ดีนะ อีฉันก็จะเปิดเพลงนั้นแหละ เออ เปิดกับเพลงเรียกแขก เรียกลูกค้า เออ แล้วก็ เปิดแล้วก็รำถวาย รำถวายพระพรอะไรประมาณนั้น <laughs> เรียกแขกไหว้ครูก่อน ก่อนที่จะขายของอะไรเงี้ย พอเปิดเพลงนั้นแล้วมันจะขายของได้ลูกค้าจะมานะ เออ อันนี้เป็นความเชื่อนะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ เสียงพิณแคนแดนอีสาน ไม่เคยหลับไหลนะคะ ไปอยู่ที่ไหน ถ้าเป็นคนอีสานบ้านเฮา คนอีสานบ้านเฮาเนี่ย ถ้าได้เปิดเสียงพิณเสียงแคนขึ้นมาเนาะ อืม ใจมัน ใจมัน มัน มันชื้นอ่ะ มันร่ม ใจมัน มันกล่อมใจ มันทำให้เรามีความมั่นใจ เออ นั่นแหละ ก็ช่วงเช้านึกขายของไม่ดี โอ๊ยตาย อีฉันก็นั่งง่วงเหงาหาวนอน เดี๋ยวเตรียมอะไรก็แล้ว แยมสตรอเบอรี่ก็แล้ว ลูกค้าไม่มา ตาย สิบเอ็ดโมงแล้ว <laughs> คือมาช่วงเช้าแล้วก็ห่างไปเลยอ่ะ ช่วงเช้าแล้วก็ห่างไปเป็นสองชั่วโมงเนี่ยไม่มีลูกค้ามาเลย เป็นเราจะใจเสียไหม ตายแล้วเนี่ย แต่พออีฉันได้ ได้เซิงนะคะ ได้เซิง ได้ ได้ ได้ฟ้อน เออ ได้ฟังเสียงพิณแคนแดนอีสานกล่อมใจ แล้วก็แบบ เออ ลูกค้าไหลมาเทมาค่ะ เออ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ อ๋อ อีกเรื่องนึงจะมาเล่าให้ฟัง ผ่านไปนะคะ คือเมื่อ เมื่อวันก่อนเนี่ย ไอเราก็ คือยังไงอะ ก็เป็นญาติๆกันอะเนาะ สตรอเบอรี่มันก็ มันมีสตรอเบอรี่ มัน มันสุกงอมอะ มันหวานมากเลยนะ เราก็ เออ เราก็อยากจะ เราก็อยากจะให้ให้เด็กๆได้กินอ่ะนะว่าเด็กเขาชอบกินสตรอเบอรี่เวลามันมีมันมีไงเวลามันไม่มีมันก็ไม่มีเรา เราคนทำมาค้าขายเราก็ต้องเลือกลูกค้าก่อน ญาติโกโหติกาไว้ทีหลังไม่ใช่ว่าจะไปให้จนเกลื่อนจนเกลื่อนจนจนไม่อยากได้ นานๆเราจะให้ทีแล้วเราไม่ใช่ให้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ให้ใช่มั่วๆคราวนี้ก็ เราก็ตั้งวันเสาร์เนาะเราก็ตั้งใจว่าจะไปให้เขาที่บ้านนั่นแหละเออแต่เราไม่ใช่เป็นคนจะไปไปเอาของไปบ้านใครแล้วจะไปนั่งลากงอกนะคะอีฉันไม่ใช่นะคะ อีฉันไปแค่เอาไปเอาไปให้แล้วก็กลับไม่ไม่เกิน พูดไม่กี่คำแล้วก็กลับไม่ไม่ต้องมาหาน้ำชงน้ำชามาให้กินนะฉันไม่ชอบ เออชาฉันกินที่บ้านได้ชอบกินที่บ้าน คราวเนี้ยเราก็โทรไปหาเขาแต่คราวเนี้ยก็เลย พอดีเราปิดร้านไงว่าจะไปบ้านคุณย่าเนี่ยโทรไปหาเขาว่าเอออยู่บ้านไหมเราจะเอาสตรอเบอรี่ไปให้อย่างเงี้ย ก็ เขาบอกเขาไม่อยู่ เขาไปอยู่เขาไปอยู่บ้านแม่เขาไปบ้านแม่เขาแต่มันก็อยู่อำเภอเดียวกันนี่แหละ คราวนี้เขาก็เลยว่าเออขากลับเดี๋ยวเขาแวะเราก็เลยว่าจะวางไว้ตรงหน้าหน้าบ้านเนี่ยนะใส่กล่องแล้วก็ปิดปากอะไรเรียบร้อย คราวนี้ ก็ เขาเขาบอกเขาลืมตื่นเช้ามามันก็ยังอยู่อย่างนั้นไงมันก็วางอยู่หน้าบ้านอย่างนั้นอะ ของมันก็ คือด้วยความที่สตรอเบอรี่ มันมันก็เสียหายนั่นแหละมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ของที่แบบ คือมันไม่ใช่ของที่แบบดีมากๆอะไรเงี้ยมันก็คืองอมแล้วถ้าคุณเอาไว้อุณหภูมิห้องโดยที่เอาไปไว้ข้างนอกอยู่อย่างนั้นอ่ะมันก็คือแบบมันก็ช้ำแหละอืม คราวนี้ก็เราก็เราก็เราก็เสียใจไงเออเราเราตั้งใจ จะเอาให้ คือคืออยากจะเอาไปให้ลูกเขากินอ่ะเพราะลูกเขากินเก่งมากแล้วก็กินเยอะกินชอบกินสตรอเบอรี่เราเห็นเด็กกินแล้วมันมันมันน่าอร่อยมันมันน่าจะมีความสุขอ่ะเออเราก็ <laughs> อยากจะเอาไปให้เขาอะไรเงี้ย เออแต่คราวนี้เขาบอกเขาลืม เขาบอกวันดีเข้ามาแบบพอวันวันต่อมาเข้ามามาที่ร้านนะช่วงเช้าประมาณสิบสิบโมงสิบเอ็ดโมง เขาว่าจะมารับของเราก็บอกมันมันไม่ได้แล้วล่ะมันมันช้ำแล้ว ก็เลยก็เลยว่าเป็นตอนเย็นแล้วกันคือมันจะมีอีกทีก็คือตอนเย็นคือช่วงนี้กำลังยุ่งมากไม่มีเวลาอะไรเงี้ย ก็เลย ก็เลยเขาก็เลยกลับเขาก็ขอโทษขอโพยแหละว่าเออเขาลืม คราวเนี้ยเราก็เลย คือตอนคือช่วงเช้าน่ะ ป้าป้าเขาตื่นเช้ามาเขาก็ออกไปข้างนอกแล้วเขาจะเก็บสตรอเบอรี่เขาบอกว่า พอเขาเก็บสตรอเบอรี่กลับมาเขาว่ากล่องสตรอเบอรี่มันยังอยู่อยู่นะเขายังไม่มาเอาอะไรเงี้ย ป้าเขาบอกว่าไม่ต้องเอาไปให้เขาหรอกไม่ต้องทำอย่างนี้อีกหรอกอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเราก็ยิ่งใจเสีย <laughs> คือ คือยังไงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะคือ คือของ ที่เขาตั้งใจทำอ่ะคนญี่ปุ่นเขาทำอะไรเขาตั้งใจนะอย่างป้าเขาตั้งใจเก็บสตรอเบอรี่ปลูกสตรอเบอรี่ตั้งใจ แล้วแล้วเวลาเราให้เอาของที่เราตั้งใจทำไปให้ใครแล้วเขาไม่ คือจะว่าลืมมันก็ลืมกันได้เป็นเป็นกันทุกคน แต่ว่าเหมือนกับว่าไม่ให้ความสำคัญหรือว่าไม่ ไม่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออคุณไม่อยากได้ใช่ไหมเออฉันจะไม่ให้คุณอีกแล้วอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละความรู้สึกอะนะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของเราหรือว่าความรู้สึกของป๊ามันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ ก็เนี่ยค่ะเวลา เวลามีใครเอาอะไรมาให้เราหรือว่าให้อะไรเราน่ะ เราจะต้อง คือรู้สึก ให้คุณค่าหรือว่าให้ความขอบคุณมากกว่านั้นอะให้ ให้คุณค่ากับสิ่งของที่เขาเอามาให้เราอะถึงบางครั้งเราอาจจะไม่ชอบนะบางทีมีลูกค้าเอาอะไรมาให้เราอย่างเงี้ย เราก็โอ๊ยเอามาอีกแล้วไม่ชอบเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ต้องรับมาด้วยความแบบ มันเป็นมารยาทอะ ด้วยความซาบซึ้งขอบคุณบางทีเราไม่ได้ชอบของสิ่งนั้น แต่ว่าคนที่เขาเอามาให้เราเขาให้มาด้วยความตั้งใจมาก อย่างบางคนเนี่ยเอามาให้เราตอนที่เขาไปซื้อมา ตอนที่มันยังอุ่นๆร้อนๆอยู่อย่างเงี้ยโอ้โหแบบของมันยังร้อนๆอยู่เลยเขาคือเขาตั้งใจเอามาให้เรามาก เราก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหแบบเราเราแบบ แบบขอบคุณมาก ขอบคุณมากแบบโอ้โหแบบเรารับมาด้วยความซาบซึ้งใจอ่ะคุณทุ่มทุนสร้างคุณอุตส่าห์เอาไปไปเอามาให้เราอะไรเงี้ยไปซื้อมาให้เราเงี้ย แล้วบางอย่างที่เขาทำมาให้เราเนี่ยมัน มันไม่ได้ถูกปากเรานะมันแบบมันหวานเกินอะไรเงี้ย แต่แต่เราก็รับมาด้วยความแบบซาบซึ้งใจแล้วก็เราก็พยายามจะกินมันนะ กินให้มันให้คุ้มค่ากับที่เขาทำมาให้เราน่ะกิน ถึงกินวันนี้มันกินไม่หมดเนอะเอาไปกินวันพรุ่งนี้กินให้มันคุ้มค่าที่เขาเอามาให้เราน่ะเออนะ นั่นแหละมันก็จะประมาณนี้แหละ คือเราต้อง